เรามาดูวิธีการสร้างคำในภาษาเกาหลีกันนะคะ จากในรูปเราจะเห็นว่ามีทั้งหมด 6 แบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าแต่ละสีหมายความว่าอะไรบ้างนะคะ สีส้ม ชาอึม พยัญชนะ สีน้ำเงิน โมอึม สระ สีเหลือง ผัดชิม ตัวสะกด เราจะสังเกตเห็นอีกว่า 4 5 6 เนี่ยจะมีสีเหลืองอยู่ข้างล่างหมดเลยนะคะ แปลว่า 4 5 6 เป็นรูปแบบการสร้างคำที่มีตัวสะกดนะคะ และจำไว้นะคะว่าตัวสะกดจะอยู่ข้างล่างสุดเสมอนะคะ คราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบนะ รูปด้านบนกับด้านล่างนะคะ จะสังเกตว่ารูปด้านบนไม่มีสีเหลืองเลย แปลว่าไม่มีตัวสะกดนะคะ เป็นการสร้างคำแบบมีแค่พยัญชนะและสระนะคะ คราวนี้เราดู 1 กับ 4 นะคะ จะเห็นว่า 1 กับ 4 เนี่ยเหมือนกันตรงที่พยัญชนะอยู่ซ้ายมือ สระอยู่ขวามือ ต่างกันที่ 4 จะมีตัวสะกดอยู่ข้างล่างนะคะ คราวนี้ดู 2 กับ 5 นะคะ 2 เนี่ยจะมีพยัญชนะอยู่ด้านบน มีสระอยู่ด้านล่าง 5 ก็เหมือนกัน ต่างกันที่ข้างล่างมีตัวสะกด คราวนี้ดู 3 นะคะ จะมีพยัญชนะนะ สระจะอยู่ได้ทั้งข้างล่างและข้างๆนะคะ เช่นเดียวกับ 6 ต่างกันที่มันจะมีตัวสะกดอยู่ข้างล่างสุด คราวนี้เรามาดูตัวอย่างอย่างละอันกันเลยนะคะ อย่างเช่นอันที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก 1 คือพยัญชนะอยู่ทางซ้ายมือใช่ไหมคะ สระอยู่ทางขวามือ อย่างเช่นถ้าครูเขียนตัวแบบนี้ ให้เรารู้ว่าทางซ้ายมือคือพยัญชนะ ทางขวามือคือสระนะคะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ทางซ้ายมือคือพยัญชนะ ทางขวามือคือสระนะคะ ลองไล่มาดู 1 กับ 4 นะ เอาคำเดียวกันเลยนะคะครูแค่เพิ่มตัวสะกดเข้ามานะ ทางซ้ายมือคือพยัญชนะ ขวามือคือสระ ข้างล่างสุดคือตัวสะกด แบบนี้นะคะ แล้วก็ทางซ้ายมือคือพยัญชนะ ขวามือคือสระ ข้างล่างสุดคือตัวสะกด แบบนี้นะคะ คราวนี้เรามาดู 2 บ้างนะคะ 2 พยัญชนะจะอยู่ข้างบน แล้วก็สระอยู่ข้างล่าง ถูกไหมคะอีกตัวอย่างหนึ่งนะ พยัญชนะอยู่ข้างบน สระอยู่ข้างล่าง เรามาดู 2 กับ 5 เปรียบเทียบกันนะคะ ครูจะใส่ตัวสะกดเข้ามานะ พยัญชนะอยู่ข้างบน สระอยู่ข้างล่าง ตัวสะกดอยู่ข้างล่างสุดเราได้คำที่ 1 แล้วนะ คำที่ 2 นะคะ พยัญชนะอยู่ข้างบน ตัวสะกดอยู่ข้างล่าง นะข้างล่างสุดเลยนะ ตัวสะกดนะคะ อยู่ข้างล่างสุดนะ เราได้พยัญชนะ สระแล้วก็ตัวสะกดอยู่ข้างล่างสุดแบบนี้นะคะ แบบที่3นะคะ เรามาดูกันนะ จะมีพยัญชนะ นะคะ สระอยู่ได้ทั้งข้างล่างและข้างๆ ข้างล่างและข้างๆ แบบนี้นะคะ ต่อมานะ มีพยัญชนะสระอยู่ได้ทั้งข้างล่างและข้างๆ แบบนี้นะคะ คราวนี้เราลองมาดู 6 เราใส่ตัวสะกดเข้ามานะคะ จะมี พยัญชนะใช่ไหมคะ สระอยู่ได้ทั้งข้างล่างและข้างๆ ใส่ตัวสะกดอยู่ที่ข้างล่างสุด นะคะ ตัวอย่างที่2นะ มีพยัญชนะสระอยู่ได้ทั้งข้างๆและข้างล่างเลยนะ 2 อันแบบนี้เลยนะคะ ติดกัน และมีตัวสะกดอยู่ข้างล่างสุด ดูอีกทีนะคะ ครูจะใช้ไฮไลท์ให้ดูนะ แบบที่1นะคะ เราจะเห็นว่าสีส้มเป็นพยัญชนะ สีส้มเป็นพยัญชนะนะคะ ถ้าแบบที่2พยัญชนะจะอยู่ข้างบน พยัญชนะจะอยู่ข้างบนนะคะ แบบที่3พยัญชนะจะดูอยู่ตรงกลางแบบนี้เนาะนะคะ จะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ นะ พวกนี้นะคะแบบมีตัวสะกดใช่ไหมเหมือนกันนะคะ พวกนี้นะคะ สีส้มคือพยัญชนะของเรานะคะ คราวนี้นะคะมาดูกันที่ สระนะใช้สีฟ้านะคะ แบบที่1สระจะอยู่ข้างๆนะคะ สระอยู่ข้างๆแบบนี้นะ สีก็เหมือนกันนะคะ สระอยู่ข้างๆ ต่างกันแค่มีไม่มีตัวสะกด2เนี่ยสระมันจะอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างล่างใช่ไหม5ก็เหมือนกัน อยู่ข้างล่างนะคะ นะต่างกันที่มีกับไม่มีตัวสะกด3นะคะ จะอยู่ข้างล่างก็ได้ ข้างๆก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะ คะ ต่างกันที่3กับ6มีกับไม่มีตัวสะกด ตัวสะกดเราใช้สีเหลืองนะคะ ตัวสะกดจะอยู่ข้างล่างสุดเสมอ จะมีแค่4 5 และ 6 ที่มีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดจะอยู่ข้างล่างสุดแบบนี้นะคะ อยู่ข้างล่างสุดแบบนี้เลยนะ นี่คือวิธีการสร้างคำในภาษาเกาหลีนะคะ มี 6 แบบ แบบมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะ